ฮัลโหลสวัสดีครับผมคุณผู้ชมที่รักทุกท่านฮะอยู่กับ FIFA 22 นะครับผมกับโค้ชโอมและกูปรียูไนเต็ดอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันนี้จะมาซื้อนักเตะกันอีกเช่นเคยนะครับผมยังสร้างทีมไม่เสร็จเลย ก็สรุปแล้วผู้รักษาประตูผมคิดว่าผมน่าจะเอาซาโฟนอฟนะครับผมก็มีน้องแนะนำมานะฮะก็อยู่ที่ประมาณ4ล้านกว่า และนักเตะคนต่อไปที่ผมจะซื้อนะฮะคุณผู้ชมฮะเป็นเซนเตอร์แบ็กนะครับผมที่ผมลืมไปแล้วว่ามีเขาคนนี้อยู่นะฮะนั่นคือเอริกบายี่นะฮะผมไม่แน่ใจว่าเราจะออกเสียงยังไงฮะบายี่หรือบายี่นะฮะแต่ใน Google มันเขียนว่าบายี่นะบออาบาเลยนะฮะซึ่งผมไม่แน่ใจว่าต้องออกเสียงยังไงนะก็คอมเมนต์มาแนะนำกันได้ฮะว่าเขาเรียกว่ายังไงนะบายี่อันนี้ไม่แน่ใจนะต้องขออภัยด้วยนะ อันที่จริงน้อนดังมากเลยนะกูเรียกชื่อไม่ถูกเองนะฮะเพราะปกติผมได้ยินเขาเรียกกันคือบายยี่ใช่ไหมบายยี่บายยี่แต่ไม่ค่อยเรียกบายยี่มั้งใช่ไหมอันนี้ถ้าผิดขออภัยนะฮะโอเค ปัญหาคือผมยังไม่รู้ว่าบายยี่เนี่ยมันราคาเท่าไหร่นะฮะเพราะว่าผมสเกลไปดูไม่ทันจริงๆเพราะผมรู้สึกว่าผมต้องรีบใช้เซนเตอร์แบ็กที่ดีๆแล้วแหละนะฮะเราต้องใช้เซนเตอร์แบ็ก high class สักหน่อยนะฮะโอเคไปดูกันนะว่าบายยี่ราคาเท่าไหร่นะ ราคาเท่าไหร่วะ ผม เอาไอคนนี้นะฮะเซนเตอร์แบ็กของเรา4.7 ล้าน ไปยืนค้ำไว้ก่อน เพราะฉะนั้นผมจะเอาคนนี้ค้ำไว้ก่อน1คนนะฮะแล้วก็10 ล้านนี่ ลองดู10 ล้านก่อนแล้วกัน โซชาจะว่ายังไงฮะ โซชานี่แม่งไม่เอาจริงๆฮะนักเตะ โซชาบอกในทีมกูเยอะแล้ว 14.4 ล้านนะฮะ โซชานี่แม่งต่อรองอะไรไม่ค่อยได้เลยว่ะ โคตรเขี้ยว ไม่เอาอะไรสักอย่างนึงเลยฮะ ขอสัก13แล้วกัน กูก็ต่ออ่ะกูต่อเรื่อยๆอ่ะดิ อ่ะ 13.5 แล้วกันอ่ะ โอ้โหโซชาทำหน้าเซ็งนะฮะ โอเค14ก็14นะโซชาบอกก็แค่นี้แม่งต่ออยู่นั่นแหละ โอเคมาดูดิผมว่าค่าเหนื่อยนี่แม่ง สุดจัดประหลัดบอกแน่ๆฮะแน่นอนอยู่แล้วน้องน้องต้องเป็นตัวสำคัญนะฮะ สัญญา3 ปีนะครับผมเพิ่มได้อีก1ฮะเป็น4ฉีกสัญญาไม่มีโอเคจัดไป โอ้ my god โอ้โหจนเลยนะฮะ ต้องบอกว่าจนเลยฮะ 64,000 ฮะโอ้โห10 นัด600,000โอ้ไม่ไหวว่ะ โอเค 67,000นะสำหรับค่าเหนื่อยของ บายี่นะฮะ เรียบร้อยแล้วฮะมาอยู่กับคูปรียูไนเต็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะสำหรับประการหลังคนนี้ ก็ผมจะซื้อนักเตะที่ราคาสูงๆให้ดูแล้วกันนะครับผมส่วน ที่มันถูกๆก็ไม่ซื้อให้ดูไม่ถ่ายให้ดูแล้วกันนะฮะเพราะว่าไปเน้นแข่งบ้างนะฮะ โอเคมาดูกับ อานาเยก้านะฮะ จัดไป อานาเยก้าตั้งมา8 ล้านฮะ หรือ แพงจังวะ ตั้งไป9 ล้านแล้วกันฮะแล้วก็ อ่ะ หิ้วคนนี้ไปด้วย1คนนะฮะ อ้าว เหี้ยถูกไหมวะเนี่ย เวรกรรมแล้วฮะ9 ล้านบวกกับ4กว่าเป็น14 ล้าน13 ล้านเนี่ยฮะ ก็ถือว่าไม่แพง โอเคน้องอยากได้เป็นตัวจริงนะฮะ สัญญา5 ปีไปเลยน้อง 450,000 ฮะ ค่าเหนื่อย 40,000 นะครับผม ค่าโบนัสเซ็นสัญญาอีก 450,000 นะฮะ แอดโบนัสไปอีกได้ไหม เป็นคลีนชีท5 นัด 10 นัดดีกว่า คลีนชีท10 นัด น้องเอาไปเลย 580,000 เพราะมันไม่น่าจะคลีนชีทอยู่แล้วนะฮะ โอเค เนี่ยพอมันผ่านแล้วผม ไม่ลังเลว่า ให้แพงเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ย ให้ค่าเหนื่อยสูงเกินไปหรือเปล่าวะ แต่อานาเยก้านะครับผมตอนนี้มาอยู่กับเราแล้วฮะ มาครับผมคุณผู้ชมฮะก็ซื้อเพิ่มมา2คนนะครับผมผู้รักษาประตูฮะซาฟูนอฟนะครับผมในราคา 2.3 ล้านแลกกับนักเตะของเราอีกคนหนึ่งนะฮะ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับผมมาจากวูฟนะฮะรายันเอสนูรีอะไรสักอย่างนั่นแหละนะฮะมันชื่อฝรั่งเศสอ่ะอ่านยากนะ ในราคา 7.9 ล้านนะครับผมเป็นแบ็กซ้ายนะฮะอายุ20 ปีก็คนนี้เห็นแววมาน่าจะใช้ได้อยู่นะฮะ นี่คือแผนการเล่นของเราฮะหน้าเป้าตอนนี้ใส่โคเวลไปก่อนนะฮะอาจจะต้องเป็นดันเพราะว่าดันโอเอาดีใช้ได้อยู่นะแต่ตอนนี้ใส่โคเวลไปก่อนเผื่อโคเวลเล่นดีนะฮะ ยืนคู่กับกรีนวูดนะครับผม CAM เป็นชนาทิพย์สงกระสินนะฮะ CM 1ตัวเป็นซันเดอร์สันนะฮะนักเตะ หนึ่งเดียวในทีมตอนนี้นะฮะใช่หรือเปล่าวะอ๋อมีแบ็คขวาอีกคนนึงนะครับผมแบ็คขวานี่ ยังไม่ซื้อตอนนี้นะครับผมเพราะว่าตังค์หมดแล้วนะครับผม รอขายนักเตะให้ได้ก่อนนะฮะ CM อีกตัวนึงฮะลาสกินนะครับผมนิโคลัสลาสกินนะฮะ CDM ฮะเป็นอานาเยก้านะครับผมจากเบรนฟอร์ด เซนเตอร์แบ็กครับผมกาเบรียลและบายยี่นะครับผมประการหลังตัวใหม่ของเรานั่นเองฮะ แบ็กซ้ายเป็นอันนูรีขอเรียกมันนูรีแล้วกันนะนูรี นะครับผมส่วนผู้รักษาประตูเป็นซาฟูนอฟนะฮะส่วนแบ็กขวาเป็นสจวตนะครับผม นักเตะในทีมของเรานี่เองนะฮะ ผู้สำรองนะครับผมมีธนวัฒน์จุวลนะครับผมแล้วก็โจนาธานเข็มดีก็รอจำพวกนี้ขายให้ได้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราจะไปซื้อนักเตะมาเพิ่มนะฮะทั้งตัวจริงและสำรองนะครับผม มาครับผมคุณผู้ชมฮะนัดต่อไปในถ้วยคาราบาวครับว่ะทำไมมันเร็วจังวะโอ้โหได้แข่งถ้วยคาราบาวครับแล้วฮะนัดต่อไปเราจะเจอกับออกฟอร์ดยูไนเต็ดนะฮะควายเล็กเจอควายใหญ่ฮะโค้ชโอมเพิ่งเทออกฟอร์ดไปเมื่อฤดูกาลที่แล้วนี่เองนะฮะฤดูกาลนี้มาคุมกูปรีก็ได้เจอกับออกฟอร์ดอีกว่ะอุตส่าห์อยู่คนละลีกกันแล้วฮะ โอเคนะฮะทุกคนเดี๋ยวเราไปลองทีมของเรากันดีกว่าในถ้วยคาราบาวครับนะฮะโอเคจัดไปฮะ นี่เราแข่งที่บ้านของออกฟอร์ดนะฮะนั่นนี้นะ พาท่านผู้ชมมาสู่ คาราบาวครับนะครับผม EFL แล้วคาราบาวครับนะฮะนัดแรก และนี่ฮะเอริกบายี่ฮะเป็นกัปตันทีมเลยฮะ โซฟานอมนะฮะเอาละว่านักเตะเริ่ม มีชื่อเสียงบ้างแล้วฮะ มีน้องผมมาว่าพี่เสื้อมันใส่สปอนเซอร์ได้ไหมเนี่ย มันโคตรขี้เหร่เลยพี่มันไม่สวยเลยฮะ ผมเห็นด้วยฮะว่ามันไม่สวยนะฮะแต่มันใส่ไม่ได้นะฮะนี่แหละฮะที่ผมพูดในคลิปแรกนะฮะรู้สึกว่าผิดหวังนิดๆนะฮะเพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้มากนักนะฮะแค่เปลี่ยนสีเสื้อแค่นั้นเองนะครับผม ถ้าเป็นเปสสมัยก่อนนี่พิมพ์โลโก้พิมพ์เสื้อใส่รูปลงไปในเสื้อได้เลยนะฮะ แต่อย่าไปพูดถึงเปส2022 นี่นะ eFootball ก็นะโอ้โหดูไม่ได้เลยฮะ นะครับผมนักเตะทั้งสองทีมพร้อมแล้วนะฮะสำหรับตอนนี้นะฮะ นี่กรีนอ้าวลืมเปลี่ยนชื่อเบอร์เสื้อว่ะก็ตอนนี้ที่ผมถ่ายยังไม่มีใครแนะนำเบอร์เสื้อมานะฮะก็ยังไม่เปลี่ยนแล้วกันนะฮะ แล้วบอลเข้าหาชนาทิพย์ปั่นลูกนี้โอ้โห เป็นไงล่ะ ส่องไกลจังหวะนี้ของชนาทิพย์สงกระสินฮะ เห็นมันโล่งไงเห็นมันโล่งแล้วปั่นจังหวะนี้โอ้โหมันไม่โค้งว่ะ เป็นบอลของทีมเยือนอยู่ฮะโคเวล แล้ว อ้าวทำไมมันเข้าง่ายจังวะ โอ้โห แปรเปลี่ยนทางของกรีนวูดจังหวะนี้ฮะ โคเวลดึงไปดึงมาดึงไปดึงมาแล้วจ่ายตัดมาให้ ตอนแรกจะจ่ายให้ซันเดอร์สันแต่มาถึงกรีนวูดเฉยเลยฮะ สวยงามนะจังหวะนี้สำหรับกรีนวูดของเราฮะ โอ้โหซาโฟนอฟเซฟไปได้จังหวะนี้ฮะดีงามดีงามโคเวลมาที่กรีนวูดกรีนวูดเข้าซ้ายลูกนี้แล้วปลิ้นออกหลังไปฮะ สวยงาม อนาเยก้า กินจ่ายมาที่ซันเดอร์สันมาที่กรีนวูดฮะ นั่นแหละ นั่นแหละกรีนวูด โอ้โหสวยงาม โอ้โหเมสันกรีนวูดนะครับประตูที่2ของเขานะครับผม โอ้โห โอ้ยนี่จ่ายสวยมากฮะจังหวะนี้ฮะแทงทะลุช่องมาเลยฮะ แล้วเมสันกรีนวูดซัดเลียดเลียดจังหวะนี้เสียบเสาเข้าไปฮะ2-0เลยครับผมสำหรับทีมเยือนกูปรียูไนเต็ดฮะ นี่ อานาเยก้าฮะ อานาเยก้าจ่ายมา ธนวัฒน์ไปที่โคเวล โอ้ยบอลมันไม่ไปโคเวล โอ้มันซัดด้วยซ้ายครับจังหวะนี้ไม่ยอมซัดด้วยขวา เป็นลูกเตะมุมของ ออฟฟอร์ดยูไนเต็ดฮะน่าจะเป็นจังหวะสุดท้ายแล้วฮะตอนนี้ทดเวลาบาดเจ็บครบ3นาทีแล้ว โขกไปจังหวะนี้ซาโฟนอฟเซฟไว้ได้ฮะและหมดเวลาไปเลยครับผม ทีมเยือนกูปรียูไนเต็ดนะฮะชนะไป2-0นะจากเมสันกรีนวูดทั้ง2ประตูฮะ นี่คุณผู้ชม แอสตันวิลล่านะฮะมาขอซื้อตัวดันไป ตอนนี้เขาบอกว่าประมาณ5.8 ล้านถึง8.5 ล้านแอสตันวิลล่าส่งมาที่6.7 ล้านนะฮะแต่ผมจะลองดูก่อนว่าได้สัก7.5 ล้านได้ไหม7.8 ล้านแล้วกันอ่ะ หัวล้อเรียบร้อยฮะ7.8 ล้านดันไปเรียบร้อยแล้ว <laughs> เราจะได้ซื้อตัวนักเตะเพิ่มนะทีนี้นะโอเคมาต่อกันเลยครับผมคุณผู้ชมฮะนัดต่อไปนะครับผมเป็นนัดที่2ของกูปรียูไนเต็ดของเราใน EFL Championship นะฮะเราจะเจอกับคาร์ดิฟซิตี้ ท่านผู้ชมมาสู่ EFL Championship นะครับผมนัดนี้ฮะกูปรียูไนเต็ดฮะเปิด Little Forest ต้อนรับคาร์ดิฟซิตี้นะครับผม นี่ You Never Walk Alone ว่ะ เจ้าบ้านกูปรียูไนเต็ดมาในชุดเก่งสีขาวนะส่วนทีมเยือนคาร์ดิฟมาในชุดสีชมพูดำนะครับผม นี่ใส่เสื้อไอ้นี่มาก็เท่ดีนะ นี่สนามบ้านเราเองฮะ มาแข่งนัดแรกในสนามบ้านตัวเองนี่ฝนตกเลยอ่ะ นี่กาเบรียลนะครับผมข้างกาเบรียลมันไข่วะ น่าจะเป็นสจวตมั้ง
Manipulate the ball and change his pace to beat defenders.
เฮ้ย อานาเยก้าฮะตัดบอลได้ชนาทิพย์จ่ายมาที่ โคเวลมาที่กรีนวูด ม้วนทีนึงแล้วกรีนวูดปั่นลูกนี้โอ้โห ไม่เข้าอีกฮะ ชนาทิพย์หาเข้าขวาชนาทิพย์ยิงลูกนี้ประตูเซฟไว้ได้อีกว่ะ โอ้โห ภาคนี้นี่ต้องบอกเลยว่า ลูกยิงไกลนอกกรอบนี่คือสุดยอดนะฮะโคตรมัน กรีนวูดลูกนี้แล้วไม่เข้าได้ไงวะ จ่ายตัดมาหน้ากรอบประตูแล้วลูกนี้โอ้โห ซาโฟนอฟเซฟจังหวะนี้ฮะ เข้ามือซาโฟนอฟฮะ เดี๋ยวเบี้ยวลากมากลางสนาม ชนาธิปสงกระสินชนาธิปเห็นโคเวลแล้วฮะจ่ายมาที่โคเวลโคเวลลากเข้ากรอบเขตโทษลูกนี้แล้วซัดโอ้โห โอ้โหที่จริงเสียสกอร์แล้วเนี่ย นั่นเด้นั่นเล่นั่นเด้โคเวล ชนาธิปกรีนวูดเอาแล้วฮะแล้วกรีนวูดซัดด้วยขวาแล้วเรียบร้อยเลยฮะ โอ้โหประตูแรกในเกมนี้มาในนาทีที่72ฮะ โอ้โหกว่าจะมานี่นานมาก โค้ชโอมฮะเปลี่ยนกรีนวูดออกไปนะครับผมเพราะว่าฐานหมดนะครับผม stamina นี่หมดเกลี้ยงเลยฮะ โอ้จนคานจนคานจนคาน แล้วโอ้โหซาโฟนอฟ แม่ง man of the match เอาไปเลยกรีนวูดไม่ต้องเอาฮะนั่นนี้ฮะ โอ้โห เมื่อกี้อยู่ตรงนู้นฮะวิ่งกลับมายังมาปัดได้อะโอ้โหสุดจัดเด็กคนนี้ฮะ โอเครัสกิน เรียบร้อยครับผมโอ้โห EFL Championship นัดที่2ของกูปรียูไนเต็ดนี่ฮะโอ้โหเก็บ3แต้มไว้ในบ้านได้นะฮะ ชนะเฉียดจิ๋วมากอะ นัดนี้ต้องยกเครดิตให้กับซาโฟนอฟเลยฮะ นั่นนี่กรีนวูดด้วยนะฮะ เราจะเก็บ3แต้มไม่ได้ถ้าไม่มีกรีนวูดนะฮะ เสียงมันมาช้าเสียงกองเชียร์ไม่มาโคตรช้าเลยฮะ มาท่านผู้ชมมาสู่ EFL Championship ในนัดที่3ของฤดูกาลฮะนัดนี้ออกฟอร์ดมาจากไหนวะออกฟอร์ดนั่นฤดูกาลที่แล้วนะฮะกูปรียูไนเต็ดนะครับผม นัดนี้เปิด Little Forest อีกครั้งหนึ่งฮะต้อนรับ Coventry City นะฮะ ผมลืมดูอันดับของ Coventry นะฮะ ไม่แน่ใจว่าอันดับที่เท่าไหร่นะฮะ โคเวลกรีนวูดนะฮะ3ประตู3นัดนะครับผมสำหรับเมสันกรีนวูดนะครับผม ภาพอาจจะไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่นะฮะเราปรับ มีเดียมนะครับผมคอมเรากากนะฮะคุณผู้ชม โอ้โหโคตรเครียดอะไรนักหนาพึมพำพึมพำอยู่คนเดียวฮะ ส่วนทีมของเรานะฮะบายี่นี่ครับผม เฮ้ยเราเจอกับทีมชุดชมพูทุยชมพูมา2นัดแล้วนะเนี่ย เมสันกรีนวูดแล้วเข้ากรอบเขตโทษแล้วกรีนวูดยิงอะไรวะลูก โอ้โห นั่นโคเวลกระดกมา โคเวลยิงออกหลังไปอีกโอ้ช่วงนี้โค้ชรู้สึกเครียดมากฮะ โอ้ โห โอ้โห เรียบร้อยเลยฮะ ประตูแรกในนาทีที่32ของเกมนะครับผมเป็นทีมเยือนฮะขึ้นนำไปก่อนเลยครับผมจังหวะนี้ฮะแมตต์ก็อดเดนนะ โอ้โหยิงประตูแรกให้กับทีมเยือนไปแล้วฮะ กาเบรียลเสียบลูกนี้จานโดนบอล อะไรวะจาน โอ้โห ลูกฟรีคิกของ โคเวนทรีฮะ แล้วฮะกรีนวูดมาที่โอ้โห อ้าวยังได้อยู่ชนาทิพย์ จ่ายมาที่กรีนวูดอีกครั้งหนึ่งฮะกรีนวูดหลุดเดียวนะฮะความเร็วเหนือเสียง กรีนวูดโอ้โห นาทีที่54นะครับผม กูปรียูไนเต็ด ตีเสมอเป็น1-1นะครับผมจากเมสันกรีนวูดนะฮะ โอ้ใช้ได้จังหวะนี้ใช้ได้ฮะ นี่ดูความเร็วครับผม ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งเข้าไปจังหวะนี้ฮะ ตอนแรกกะว่าจะปั่นนะแต่กลัวไม่เข้า ซัดเต็มข้อไปเลยแล้วกันนะฮะ สวยงาม กรีนวูด ม้วนอยู่ชนาทิพย์ โอ้โหหมดเวลาไปนะครับผมคุณผู้ชมฮะ นัดที่3ของกูปรียูไนเต็ดใน EFL Championship นะครับผมนัดนี้ฮะ เสมอไป1-1นะครับผม แบ่งกันไปทีมละ1คะแนนนะฮะ
Probably the fair result.
กรีนวูดนะฮะยิงแล้วอีกแล้วนะ4นัด4ประตูแล้วตอนนี้ สำหรับเมสันกรีนวูดนะฮะ มาคุณผู้ชมฮะ นี่มาแล้วครับผมสเกลไปดูมาแล้วฮะ17 ล้านโอ้ my god ไม่มีตังค์ครับผมคุณผู้ชมฮะ ผมคิดว่านะเป้าหมายของเราฤดูกาลหน้าเราน่าจะหาตังค์มาซื้อมูเซล่าให้ได้นะครับผมกับกองหลังนั่นคือ เวสลีย์โฟฟาน่านะฮะเอาไว้เป็นสำรองหรือเป็นตัวจริงค่อยว่ากันอีกทีนึงฮะแต่ซื้อมาก่อนนะครับผมแต่ตอนนี้นะฮะกลางของเราเริ่มจะไม่ไหวแล้วครับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้น โยชิโอะโกอิซุเมะนะครับผมมีน้องแนะนำมานะฮะคนนี้นะเพราะฉะนั้นผมจะซื้อไปเติมเป็นตัวสำรองใน โซนแถวกองกลางนะฮะ 1.4 ล้านแล้วผมบวกกับ 900,000 เป็น 2.3 ล้านนะฮะ โอ้โหไม่เอานะจ๊ะ ไม่เอานักเตะนะครับผมเอาเงินเป็น2.3 ล้านแล้วก็ sell on clause 10% นะครับผม สัก2.1 ล้านนะครับผม โอเค มันชื่ออะไรแล้วนะ มันชื่ออะไรแล้ววะ โคอิซุมิ มาจ้ะ rotation ไปนะจ๊ะ ค่าเหนื่อยดูดิ 3,900 ฮะผมว่าแม่งไม่ใช่ 3,900 แน่ๆมาให้เราจ่ายนะ ค่าฉีกสัญญาไม่มีนะครับผมโอ้โห 10,500 คุณผู้ชม บ้าบอไปแล้วฮะ 9,000 9,000 นะครับผมเซ็นสัญญาโอ้โหมันไม่เอาอ่ะผมต่อแล้วต่ออีกอ่ะ โอเค 10,500 ก็ 10,500 ฮะ โอ้ผมต่ออยู่นานมากแล้วฮะ ท่านผู้ชมมาสู่ EFL Championship ในนัดที่ 4 ของฤดูกาลฮะนัดนี้บอร์นมัธนะครับผม เปิดบ้านต้อนรับกูปรียูไนเต็ดนะฮะ บอร์นมัธนี่อันดับที่ 22 ของตารางเลยนะฮะคุณผู้ชม ส่วนกูปรีนี่ อันดับ 9 ของตารางนะครับผม เนสันกรีนวูดนะฮะ 4 นัด 4 ประตูเช่นเคย ยิงนัดละประตูพอกรีนวูดบอก ช่วงนี้ต้องทำใจหน่อยนะฮะเพราะว่านักเตะมันยังไม่เข้ารูปเข้ารอยสักเท่าไหร่ฮะผมคิดว่าถ้าฝึกอีกสักพักนี่ทีมเราน่าจะโหดพอสมควรนะฮะ ช่วงนี้นี่ stamina อะไรมันยังน้อยอยู่ฮะ อนาคตต่อไปนี่กรีนวูดน่าจะยืนยาวๆนะฮะสำหรับ ตำแหน่งตัวจริงนะฮะ เซลฟี่ไหนตัวเองมา โอ้โหโดมินิกโซรันเก้ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห บอลมัดเจ้าบ้านขึ้นนำ1-0เลยฮะ อะ อะไรวะ โอ้หลังเราเบียดไม่อยู่เลยอ่ะ โอ้โห2-0แล้วฮะเจ้าบ้านขึ้นนำฮะ เกรนวูดชนาทิพย์ นั่นแหละฮะสารเดอร์สันเรียบร้อยดีเอาดีเอาดีไล่มาแล้วฮะเป็น1-2ฮะจังหวะนี้ครับผมจากซานเดอร์สันนะฮะ นักเตะ ในทีมของเรานะฮะ
Well, as you can see, what an excellent
นี่ชนาทิพย์ตอกส้นมาสวยงามฮะซานเดอร์สันเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วซัดด้วยซ้ายฮะจังหวะนี้ฮะ
Has no time to
สวยงามพระราม 8นะฮะ ใช้ได้เลยใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ ธนวัฒน์ ธนวัฒน์ธนวัฒน์โยนเข้าไปแล้วกรีนวูดล้ำหน้าครับผม มาอีกแล้วเข้าไปอีกแล้วเข้าไปในกรอบเขตโทษอีกแล้วโล่งอีกแล้ว โอ้โหกาเบรียลแย่ไม่ไปโอ้โห โอ้โห เนี่ยโอ้โห โอ้เมื่อกี้ใครนะกาเบรียลหรือ บายี่นะ โอ้คนเดิม เมื่อกี้เหมือนแย่บอลได้แล้วฮะแต่บังไม่อยู่นะฮะ โอ้โห โอ้โหยิงกูเป็นเด็กบอลประถมเลยฮะ โอ้โหไม่เกรงใจทีมน้องใหม่อย่างเราเลยฮะคุณผู้ชม ประตูที่4ของเจ้าบ้านมาแล้วฮะในนาทีที่84นะครับผม โรเวล แล้ว <laughs> เลี้ยงไปเข้าทางเขาแล้วหมดเวลาเลยครับผมจังหวะนี้ฮะ โอ้โหเจ้าบ้านโหดสัตว์รัสเซียฮะ ยิงไป4 เมตรฮะสำหรับนัดนี้ของเจ้าบ้าน บอลมัดนะฮะ โอ้โห กูปรีทีมเยือนกลับไปพร้อมคะแนน0แต้มนะครับ โอ้โห โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้คิดว่าน่าจะได้เวลาอันสมควรแล้วนะคุณผู้ชมนะน่าจะนานพอสมควรสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ติดตามกันได้ยาวๆนะฮะพยายามจะลงให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจกันด้วยนะฮะจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมและที่สำคัญถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสุดท้ายนี้หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับการรับชมนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะไปแล้วครับผมสวัสดีครับ